อาชีพคุณแม่แอนนา เรียกได้ว่ามิสยูนิเวิร์สคนล่าสุดของประเทศไทย แอนนา เสืองามเอี่ยม เจ้าของแฮชแท็กนางงามกองขยะที่วันนี้จะมาเผยเรื่องราวชีวิต ที่เจ้าตัวบอกเลยว่าได้ดีเพราะเป็นเด็กวัดมาก่อน พร้อมความเชื่อมูยังไงให้ได้มง ชีวิตของแอนนาไม่ได้โรยด้วยกุหลาบ แอนนาบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาถามว่าลำบากไหม เราไม่เคยคิดว่าลำบาก แต่พอเราโตขึ้นได้ฟังเรื่องราวของคนอื่นมากขึ้น มันเริ่มกลับคิดว่าที่ผ่านมาเป็นเพราะเราต้นทุนน้อย แอนนาเติบโตมาครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะ แล้วคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน ทำให้แอนนาอยู่กับคุณพ่อสองท่าน แต่พอคุณพ่อไปทำงาน แอนนาเป็นผู้หญิงคนเดียว คุณทวดที่เป็นแม่ชีก็เลยขอคุณพ่อให้แอนนาไปอยู่กับคุณทวดที่วัด ทำให้แอนนาอยู่วัดมาตั้งแต่ป สาม จนจบมหาวิทยาลัย ตอนเด็กๆเคยมีความอิจฉาเพื่อนไหม เขามีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีชีวิตที่สุขสบาย มาเทียบกับตัวเองมีไหม แอนนาบอกว่าความรู้สึกของหนูที่มองย้อนกลับไป แอนนาไม่ได้มองว่าเป็นความน่าอิจฉา แอนนามองว่าเราเป็นแค่อารมณ์เด็กผู้หญิงทั่วไป แอนนาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอาจมีการมองตัวเองกับคนอื่นการเปรียบเทียบ ทำไมเขาถึงมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ได้ไปเที่ยวที่ดีๆ ทำไมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มากกว่า เราได้รับตำแหน่งแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังทำอาชีพเดิม เราเคยขอให้คุณพ่อคุณแม่หยุดทำงานไหม แอนนาบอกว่าไม่เชิงบอกให้คุณพ่อคุณแม่เลิกทำงานเก็บขยะ กวาดขยะ เราแค่อยากให้คุณแม่สบายมากขึ้น แต่ว่าเรื่องอาชีพ แอนนาไม่ได้มองว่าเป็นอาชีพที่แย่อะไร สุดท้ายแล้วอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่ทำ มันเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือ หรือมีประโยชน์ต่อสังคม ถ้าคุณแม่คุณพ่อเลิกทำ อยากให้เขาเลิกทำเพราะว่าเขาตัดสินใจเอง ไม่อยากให้เลิกทำ เพราะแอนนาบอกสุดท้าย อาชีพนี้มันก็ส่งประโยชน์แก่สังคม แอนนามองว่ามันไม่มีเหตุผลอะไร ที่ให้คุณพ่อคุณแม่เลิกทำอาชีพนั้น ถ้าเป็นความสุขของท่าน ก็ยินดีที่จะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆ